ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวที่โดดเด่นตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนกันเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ดาวพระเกตครับ ก็โคจรย้ายตัวไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวพระเกตเองเนี่ยก็มีลักษณะเป็นตัวคูณเป็นตัวยกกำลังให้กับภพเรือนนั้นๆ และดวงดาวนั้นๆที่อยู่ร่วมด้วยกับดาวพระเกตให้มีอัตรากำลังสูงขึ้นเป็น สอง เท่า สาม เท่านั่นเองนะครับในจุดนี้ครับดาวพระเกตเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความวุ่นวาย ตัวแทนแห่งการพลัดพรากจากลา แต่ในส่วนดีก็มีนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็จะพูดถึงนวัตกรรมใหม่ๆ สิ่งแปลกๆใหม่ๆ สิ่งลี้ลับ เรื่องไม่คาดฝัน และก็โชคลาภที่เกิดจากการสูญเสียนั่นเองนะครับ ดังนั้นครับเมื่อดาวพระเกตโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู บางลัคนาราศีเนี่ยก็ต้องเจอเรื่องราวกับการพลัดพรากจากลากับคนที่เคารพนับถือ จากลากับญาติสนิทมิตรสหาย หรือแม้กระทั่งบางท่านนะครับ ก็ต้องไปพบเจอกับเรื่องแปลกๆ ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยสัมผัสมาก่อน และนิสัยของดาวพระเกตเองครับ ก็มักจะมีเงื่อนไขอยู่เสมอแหละนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญครับ การสร้างกุศลผลบุญ เมื่อทำตามเงื่อนไขได้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีครับ มักจะเจอกับโชคลาภและความสำเร็จที่เข้ามาตอบแทนได้ผลลัพธ์เกินคาดเกินฝันกันแน่นอนนะครับ หลังวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปครับ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ดาวราหูย้ายตัวนะ ซึ่งเดิมครับดาวราหูได้อ่อนกำลังลงมากนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปครับ การย้ายตัวของดาวพระราหูในครั้งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคครับ ในจุดนี้ก็จะมีความเฮงมีความปังให้กับหลายๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนนะครับ และดาวราหูเนี่ยก็จะอยู่ยาวกันไปทั้งปีเลย อันนี้ต้องรอลุ้นรอสังเกตกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรม หรือที่ท่านรู้จักในนามหมอคิปังๆนะ แห่งบ้านออกฤทธิ์ มารายงานตัวครับผม และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มารับชมรับฟังกันนะครับ ว่าลัคนาราศีของท่านจะต้องพบเจอเรื่องอะไร ต้องโกยทรัพย์สินจากมุมไหนบ้างนะครับ และมีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ฟังโดยมีสตินะครับ พิจารณาให้รอบคอบ อันไหนที่ฟังแล้วมีกำลังใจมีพลังบวกก็ลุยนะครับ โกยทรัพย์กันให้เต็มที่เลย อันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ ก็ต้องฟังกันแบบมีสติพิจารณานะครับ และหาทางรับมือกับมันให้ได้ เพื่อให้ท่านได้วางแผนการใช้ชีวิตประจำเดือนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และหากเพียงท่านแค่มีสติมีศีลธรรม หมั่นทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำครับ และเจริญสติภาวนา ดวงของท่านครับก็ทรงพลังมากกว่าที่จะต้องดูดวงรายเดือนแล้วนะครับผม และคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีมีน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับผมสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม จนถึง สิบห้า เมษายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมีน เป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คินะครับ ก็ได้ทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิดครับ เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มที่เรื่องของการงานนะครับผม ดาวพฤหัสบดีครับ นอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ณ เวลาเดือนมีนาคมนี้ก็จะมีดาวอาทิตย์ครับ เจ้าเรือนอาริเนี่ยมาอยู่ร่วมด้วย ซึ่งดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับ และก็ยังมีดาวพุธครับ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิครับ ที่ได้ตำแหน่งเป็นทั้งจุลจักรและเทวีโชคในวาระเดียวกันนะ และได้เริ่มโคจรมาตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ และดาวทั้งสามดวงครับ ก็โคจรอยู่ร่วมกันนะ ณ ภพเรือนราพะนะครับ หรือที่เราเรียกว่าภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนั่นเอง ในเรื่องของหน้าที่การงานครับ ก็จะมีเรื่องที่ดูจะหนักๆเหนื่อยๆนะ จากสังคมรอบด้านในสายการงานของท่านนะครับ แต่ตัวท่านเองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้คิดและก็วางแผนฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และการที่ดาวพุธครับโคจรไปอยู่ร่วมและได้ตำแหน่งดีๆทั้งสองเนี่ยในวาระเดียวกัน ก็จะออกฤทธิ์ส่งผลครับทำให้บรรดาญาติสนิทมิตรสหายและสมาชิกในครัวเรือนของท่านครับ เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันแก้ไขปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ตัวท่านเองครับก็ต้องช่วยเหลือสนับสนุนพวกเขาเหล่านั้นไปพร้อมๆกันด้วยนะ ต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมอ่ะและในจุดนี้เนี่ยเมื่อช่วยเหลือกันเสร็จเอ่อกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ดังได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ หลังวันที่ สิบห้า นะครับผมดาวอาทิตย์ก็จะย้ายออกไปสถิตอยู่ที่เรือนอรินะ และหลังวันที่ สิบแปด มีนาคมครับ ดาวพุธก็จะย้ายตามออกไปที่เรือนอริเช่นกัน ก็ปล่อยให้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยยังต้องดิ้นรนในเรื่องของการ เอ่อ ใช้ชีวิตในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานต่อไปนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับ ผู้ที่ทำงานอิสระนะ ทำงานเบื้องหลัง งานสีเทาครับ ในเดือนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีผลประโยชน์ทางด้านการงานที่ดีมากอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ทำอะไรแล้วแนวนี้เนี่ยเหมือนจะมีโชคบุญหนุนดวงครับ ทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนะ รวมถึงอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆระหว่างทำงานก็เป็นได้เช่นกันนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจของตัวเองนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สอง มีนาคมจนถึง สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ย เอ่อ ในที่นี้นะปัตตนิจะโฟกัสความหมายไปที่คู่ค้าคู่สัญญานะครับ ซึ่งดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรและเทวีโชคนะครับ ไปอยู่ร่วมด้วยกับดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสนะครับ ในเดือนนี้ครับท่านจะได้วางแผนงานด้านทางธุรกิจน่ะ เอ่อ สิ่งต่างๆใดๆก็ตามนะฮะ ล้วนแล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากทุกระดับชั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูง เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนรอบด้านทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะครับ ต่างก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันในสิ่งที่ท่านทำอยู่ที่ท่านวางแผนไว้เนี่ย ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ และมีแนวโน้มจะโกยทรัพย์ในอนาคตอันใกล้นี้ได้เป็นอย่างมากด้วยนะครับ หลังวันที่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพุธจะไปอยู่กับดาวอาทิตย์นะครับ ซึ่งจะไปโคจรทับลัคนาตัวเองนะ ก็จะมีเหตุทำให้แบบว่า เออ จะต้องแบ่งเวลานะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนธุรกิจที่ทำอยู่นะครับ หรือเป็นกรณีไปศึกษาเพื่อที่จะสร้างผลผลิตหรือชิ้นงานนะ เพื่อเอามาทำธุรกิจนั่นเองนะครับ และบอกได้เลยว่าการศึกษาหาความรู้หาทักษะเพิ่มเติมในครั้งนี้เนี่ย มันมีแต่จะเรื่องแบบเฮงๆปังๆเนี่ยอยู่กับธุรกิจของท่านเป็นอย่างมากนะครับ หากชั่วโมงนี้ครับท่านตั้งใจจะศึกษาเรื่องใดๆก็ตามนะ เพื่อธุระของท่านนะรีบเลย รีบด่วนๆตัดสินใจไปศึกษาและก็วางแผนให้ดีนะครับ จะเป็นที่มาของโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม และก็โกยทรัพย์ต่อนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่ว่างงานครับ ในภาพรวมเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรเด่นนะในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมอาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะ แต่หากท่านรอคอยไม่ไหวนะครับนะ ดาวหลายๆดวงที่ได้ตำแหน่งดีๆในเรือนวินาศนั้นน่ะ นั่นหมายความว่าให้ท่านน่ะไปช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่นนะ และท่านก็จะมีโอกาสได้สิ่งดีๆตอบกลับมาในเรื่องของหน้าที่การงานโดยเร็ววันนะครับ หรือจะเป็นกรณีที่ท่านจะไปลงทุนนะ ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ก็จะทำให้ท่านได้มีโอกาสนะ ได้งานจากหลังจากการศึกษาสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นครับไม่อยากให้ท่านได้นิ่งนอนใจในเรื่องของหน้าที่การงานนะ จะไปช่วยเหลือคนอื่น หรือจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะ ก็ล้วนแล้วแต่จะสร้างโอกาสดีๆ ทาง เอ่อ เรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆ เข้าสู่ตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับ เราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินนะครับผม ดาวอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและสุภะครับ ได้ตำแหน่งเป็นอูฐนะ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะครับผม ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและสหัชชะนะครับ ซึ่งดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ ไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วยนะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนราภะนะครับ ซึ่งดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับดาวทั้งสามดวงครับ อยู่ที่เรือนโชคลาภและความสำเร็จทั้งเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แน่นอนว่าในเดือนนี้เนี่ยมีเรื่องที่ท่านจะต้องได้รับเงินเต็มๆนะ แต่ก็มีบางจุดครับที่ท่านจะต้องเสียเงินเพื่อเอาไปทำภารกิจบางอย่างด้วยนะครับผม ผมขอน เอ่อ ผลของดาวอังคารที่ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในเรือนโชคลาภและความสำเร็จแห่งนี้เนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือจะมีโอกาสได้การเงินมาจากเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างแน่นอนครับ รวมไปถึงในภพเรือนโชคลาภนั้นเนี่ยก็มีดาวพระเกตโคจรมาร่วมอยู่กับดาวมฤตยูด้วยนะ ที่จะส่งเสริมทำให้เกิดรางสังหรณ์พิเศษครับ เป็นเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินนะ ซึ่งมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวเรื่องของโชคลาภนั้นน่ะเราจะมาโฟกัสอีกทีในเรื่อง เอ่อ ในหัวข้อโชคลาภนะ เพื่อที่ท่านจะได้ว่าทราบว่าโชคลาภตัวนี้เนี่ยมีที่มามีที่ไปอย่างไรนะครับ อ่า เมื่อดาวอังคารครับไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ณเรือนโชคลาภและความสำเร็จแห่งนี้นะ ในจุดนี้ครับท่านก็จะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เช่นเอาไปดูแลสุขภาพพวกท่านนะ หรือเอาไปช่วยเหลือสนับสนุนตามแต่ที่พวกท่านขอร้องความช่วยเหลือนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปทำงานก็ตามครับ และการเสียเงินในจุดนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะ เป็นการเงินที่จะนอกเหนือจากการวางแผนของท่านนะครับ แต่เนื่องด้วยทั้งคู่ครับได้ตำแหน่งที่ดีนะ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเสียเงินแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้นน่ะกลับเป็นเรื่องของความสุขนะ การสาน ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะครับ และการสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะ เอ่อ ที่จะนำมาเรียนรู้และนำมาพัฒนาสานต่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองในอนาคตอันใกล้นี้ได้เป็นอย่างมากนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของโชคลาภกันต่อนะ อาจารย์คิครับก็อยากจะขอกำลังใจนะครับ ด้วยการ อ่า กดถูกใจนะ กดติดตามให้กับ อ่า อาจารย์คิด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วเราก็จะได้มีเรี่ยวมีแรงมีพลังในการที่จะมาทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อ่า ใครกดแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณณจุดนี้ด้วยนะครับ มาถึงหัวข้อโชคลาภนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่หัวข้อการเงินแล้วนะว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีโชคลาภก้อนโตที่ค่อนข้างเด่นเป็นอย่างมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับก็มีเหตุเรื่องของทุกขลาภเล็กๆน้อยๆพ่วงมาด้วยนะครับ ในจุดนี้ครับเรามารับฟังรายละเอียดนะครับเพื่อโกยโชคลาภกันให้เต็มที่นะและหาทางป้องกันความสูญเสียนะครับเอ่อให้มันเกิดการสูญเสียนะให้มันน้อยที่สุดนะครับผม ดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้ครับก็จะมีดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนศุภะเนี่ยซึ่งได้ตำแหน่งเป็นอุดมาโคจรอยู่ร่วมด้วยนะทั้งสองดวงเนี่ยก็เอ่อโคจรอยู่ที่เรือนโชคลาภนะครับในจุดนี้ครับบอกได้เลยว่าโชคลาภทางด้านการเงินเนี่ยจะมาแบบเต็มๆและก็ก้อนใหญ่มากนะครับโดยท่านจะได้โชคลาภในจุดนี้จากเรื่องของการเดินทางนะรวมถึงมีโชคพิเศษที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะครับหากท่านเดินทางไปไหนก็ตามนะไม่ว่าไปเที่ยวไปทำบุญนะหรือไปทำภารกิจให้ผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้สักหน่อยนะครับในจุดนี้ก็มีโอกาสเรื่องของโชคลาภลอยเป็นอย่างมากนะครับผม ในจุดที่สองครับก็เป็นโชคลาภที่มาจากความสูญเสียนะเป็นการสูญเสียความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตายก็ตามนะครับบวกกับช่วงเวลาเดียวกันครับดาวพระเกตุก็มาโคจรร่วมอยู่กับดาวมฤตยูที่เรือนการเงินนะก็เป็นไปได้ว่าท่านจะมีโอกาสโชคลาภจากลางสังหรณ์เป็นพิเศษครับจากญาติสนิทมิตรสหายที่ลาจากไปนั่นเองนะครับดังนั้นนะท่านควรเร่งทำบุญทำทานครับและแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับทำให้เป็นอยู่ประจำนะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดลางสังหรณ์พิเศษนะไม่ว่าจะมาในรูปแบบของความฝันนะครับหรือเอ่ออาจจะไปคลิกหรือประทับใจกับตัวเลขบางอย่างที่ได้จากผู้ที่ลาจากไปแล้วนะครับเช่นไปมองเอ่อทะเบียนรถของเขาไปมองบ้านเลขที่ของเขาอายุของเขาอะไรแบบนี้นะก็จะมีแนวโน้มจะทำให้เกิดโชคลาภทางด้านการเงินแบบฟุกๆติดไม้ติดมือมาด้วยนั่นเองนะครับ ในจุดที่สาม โอ้ย มันมีเยอะจังเลย <laughs> คนอะไรมีโชคซ้ำโชคซ้อนขนาดนี้นะครับ อ่า ดาวศุกร์ครับ นอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับ ซึ่งมรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะ เอ่อ แต่หากอยู่ในเรื่องของโชคลาภนะครับ มรณะตัวนี้จะหมายถึงมรดกนะครับ ซึ่งดาวศุกร์ครับจะอยู่ในเรือนโชคลาภที่ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะ และก็มาโคจรอยู่ร่วมกับดาวอังคารและก็ดาวเสาร์นะครับเป็นไปได้ว่าท่านจะมีโอกาสได้มรดกจากญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ในจุดนี้ถือว่าเป็นโชคลาภอีกจุดหนึ่งเช่นกันนะ แต่ข้อดีที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าในทรัพย์สินมรดกตรงนี้ครับ จะกลายเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะ หรือเป็นทรัพย์สินเอาไว้ลงทุนต่อยอดสิ่งต่างๆนะครับ และจะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านได้อย่างต่อเนื่อง หากินกันแบบระยะยาวๆไกลๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะดาวเสาร์เองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี และเกษตราธิบดีแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาคุยกันในเรื่องของทุกขลาภที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะ ในจุดแรกครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินครับ ก็ทำมุมโยกกับดาวอาทิตย์นะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริที่ไปทับลัคนาท่านอยู่นะครับจะส่งผลทำให้โชคลาภที่ท่านได้มาเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องที่จะต้องไปมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพของตนเองนะ และการต้องใช้ทรัพย์สินส่วนหนึ่งครับไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะ เอ่อ หรือเอาไปชำระหนี้สิน หรือเอาไปทำภารกิจให้ท่านอะไรแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ เอ่อ อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างจากการเดินทางนะแต่ต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่หากท่านมีสติครับนะ ไอ้เรื่องของการสูญเสียในวาระนี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะ ดังนั้นตั้งสติให้ดีพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ หากเป็นเรื่องของการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยินดีเสียเงินเสียไปเถอะนะ เพราะมันจะเป็นสิ่งดีๆได้ผลดีตอบแทนกลับมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แต่ช่วงนี้ครับหากเดินทางไปที่ไหนก็ตามนะ เพียงแต่จะต้องแบบมองซ้ายมองขวาให้ดีไม่เร่งรีบจนเกินไปนะครับผม และใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทครับ มันก็จะสามารถทำให้ลดทอนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับผม อีกมุมนึงครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะ ก็ทำมุมโยกกับดาวอาทิตย์ที่เรือนอริที่ทับลัคนาท่านอยู่หลังวันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ในจุดนี้ครับเมื่อท่านทำการใดๆก็ตามนะ ก็มักจะมีคนคอยมาขัดขวางขัดแย้งนะ หรือจะยุยงส่งเสริมทำให้ท่านหลงผิดนะครับ มีความเห็นที่แตกต่างจากความถูกต้องนะ ก็ต้องระมัดระวังครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยโชคลาภที่มีอยู่อ่ะ มันก็อาจจะหายไปในพริบตาก็เป็นได้เช่นกันนะ เช่นเมื่อท่านวางแผนไปทำบุญแล้วเกิดฝนตกหรือรถเสียเดินทางไม่ได้นะ ก็จะทำให้ท่านได้พลาดโอกาสทำบุญใช่ไหม และได้รับโชคลาภในระหว่างจุดนั้นนะ เออ และพลาด <laughs> พลาดโชคลาภในจุดนั้นนะครับ แต่หากท่านตั้งใจตั้งมั่นในเรื่องของการทำบุญนะ พยายามแก้ไขหาทางออกไปยืมรถคนอื่นหรือใช้บริการรถขนส่งนะ หรือพยายามทำบุญให้ได้อะไรก็แล้วแต่ความเพียรตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านได้พบโชคลาภระหว่างทำบุญนั่นเองนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ อาจจะมีคนมาชักชวนนะ ให้ไปสักการะบูชาไปมูเตลูอะไรแบบผิดๆนะ หรือแบบสิ่งที่ท่านไม่รู้จักมาก่อนนะ โดย โดยพวกนี้ส่วนใหญ่จะเอาเรื่องของความโลภมานำเสนอล่ะ ว่าไปบูชาแล้วจะแบบร่ำรวยนั่นนู่นนี่ เออ <laughs> อันนี้อันตรายนะ ต้องศึกษาให้รู้จริงนะครับผม หากท่านสักการะบูชาอะไรผิดๆน่ะ อาจจะได้สิ่งลี้ลับติดตามกลับมาที่บ้านนะ กลายเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่ขัดขวางโชคลาภของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นหากเป็นไปได้ณช่วงเวลานี้อยากให้ใส่ใจในเรื่องของการทำบุญเป็นกิจจลักษณะแบบชาวพุทธนะ จะมีโอกาสทางด้านเรื่องของโชคลาภเข้ามาถึงตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าห้ามเรื่องไปสักการะบูชามูเตลูแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ต้องมีสตินะ เอ่อ ทำตัวอยู่ในศีลธรรมนะครับ เมื่อเป็นคนดีแล้วเนี่ย ขอพรองค์พระองค์เทพใดๆก็มักจะได้ผลดีกลับมานะครับ แต่หากแบบ เออ ไปแบบว่ามีคนแบบต้องมาจ่ายเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต้องเธอ เธอต้องมาจ่ายเงินแล้วเธอจะได้พรอย่างนั้นอย่างนี้ เออ นั่นท่านพึงรู้ไว้ล่ะ ท่านถูกหลอกรับประทานเงินอย่างแน่นอนนะ มันจะเสียดายเงินเอานะครับผม ไปต่อในเรื่องของความรักนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะ จนถึง เอ่อ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรักเนี่ยนะ เป็นดาวเจ้าเรือนแห่งคู่รักคู่ครองเนี่ย ก็ได้โคจรไปอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ และได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรและเทวีโชคไปพร้อมๆกันนะ นอกจากนั้นครับ ดาวพุธก็ยังมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วย ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะ และก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนประจำตัวด้วยนะครับ ในจุดนี้ครับก็จะออกฤทธิ์ส่งเสริมทำให้ตัวท่านและคู่รักคู่ครองนั้นน่ะต่างคนต่างเร่งทำมาหากินนะ อาจจะมีเวลาให้กันเนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้สวีทหวานแหวว เท่าไหร่นะ ในบางมุมครับก็อาจจะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ เหตุเกิดจากช่วงเวลานี้เนี่ยตัวท่านเองและคู่รักคู่ครองต่างก็ต้องวางแผนนะในรูปแบบของการใช้ชีวิตคู่ บางมุมเนี่ยมันก็แบบดูจะมีทัศนคติที่มันแตกต่างกันนะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะก็จะเป็นเรื่องของการปรึกษาหารือกันซะมากกว่านะครับ มันไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันถึงเลิกรากันไม่ใช่นะจ๊ะ อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านก็ควรหาเวลาไปจี้จ๊ะจีจ๋ากับคู่รักคู่ครองของท่านบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้เรื่องการงานเรื่องเครียดๆนะ มาครอบงำชีวิตคู่จนขาดความหวานไปนะครับผม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรักเนี่ยก็ได้โคจรไปทับลัคนาครับ และก็ไปอยู่เคียงข้างกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอรินะ ไปอยู่กันแบบสองต่อสองนะครับ ก็นับว่าเป็นชั่วโมงที่จะต้องทำความเข้าใจนะ ศึกษาซึ่งกันและกันนะ และก็ร่วมกันวางแผนแก้ไขปัญหาอุปสรรคชีวิตคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาจุกจิก ปัญหาความรัก ปัญหาเรื่องบนเตียงนะ ปัญหาเรื่องของรสนิยมอะไรแบบนี้นะครับ รวมไปถึงปัญหารอบด้านนะ ที่ท่านจะต้องปรึกษาหารือซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะครับ แต่ในกรณีหากเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะจ๊ะ ท่านและคู่รักคู่ครองครับ ก็จะมีโอกาสนะได้ไปศึกษาบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศึกษาจาก เอ่อ จุดเล็กๆ อย่างเช่นศึกษาจาก YouTube นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาเหมือนกันนะ หรือจะเป็น เอ่อ จะจับมือกันไปหาความรู้โดยการไป เอ่อ ลงคอร์สพิเศษก็เป็นไปได้เหมือนกัน ในจุดนี้บอกได้เลยนะว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่สร้างทรัพย์สินและก็โอกาสต่างๆครับ เป็นเครื่องมือที่สร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับชีวิตคู่ของท่านได้อย่างมหาศาลนะ ดังนั้นควรเอาใจใส่ในเรื่องของการศึกษาที่เกิดขึ้นให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆ หรือจะเป็นลักษณะการวางแผนการศึกษาแบบระดับใหญ่ๆก็ตามนะ จัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะ รวมไปถึงหลังวันที่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ครับ ก็ยังทำมุมโยกกับลัคนาท่านด้วยนะ ซึ่งที่ลัคนาเนี่ยก็จะมีดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยสถิตอยู่นะครับ ก็จะเป็นชั่วโมงเนี่ยที่ท่านกับคู่รักคู่ครองเนี่ยจะต้องเจอหลายๆเรื่องนะ วนเวียนเข้ามานะครับ ที่จะต้องช่วยกันวางแผนแก้ไขปัญหารอบด้านเป็นอย่างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างคู่รักคู่ครองนะครับ เรื่อง เอ่อ หรืออาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่นะ เข้ามา เข้ามาในจุดนี้นะ จะต้องมีผลกับชีวิตคู่อะไรก็เป็นได้นะครับผม เรื่องของความสัมพันธ์นะ ของญาติสนิทมิตรสหายที่ชั่วโมงเนี่ยก็จะ อู้ ลุมเข้ามาเข้าสู่บ้านเรือนท่านนะ เป็นจำนวนมากนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายบางท่านบางคนเนี่ย มาแล้วก็ยังมายุแยงตะแคงรั่วให้ทะเลาะกันบ้างก็มีนะ หรืออีกกรณีก็จะเป็นไปได้ว่าตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ย ก็จะชวนญาติสนิทมิตรสหายไปท่องเที่ยวร่วมกันนะ สร้างความสัมพันธ์อันดีร่วมกันก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ย เอ่อ เมื่อไปเที่ยวแล้วก็ไปแบบว่า เอ่อ ไปซื้อลอตเตอรี่ร่วมกัน แล้วก็มีโอกาสถูกหวยร่วมกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ โอเค ทั้งหมดทั้งปวงมันเจอเรื่องหลายๆเรื่องนานานับประการในเดือนนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องคู่รักคู่ครองเป็นอย่างมากครับ อย่างไรซะก็อย่าลืมหาเวลาไปสวีทหวานแหววกันด้วยนะ อย่าปล่อยให้เรื่องเครียดๆนะ มาทำลายชีวิตคู่ของท่านนะครับผม ในกรณีคนโสดครับ ในเดือนนี้เนี่ยคนโสดยังไม่มีความโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ ในเรื่องของการที่จะมีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่ต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะ แล้วก็จะเป็นการแก้ไขปัญหา เอ่อ ชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ หลายๆดวงดาวก็ยังปรากฏว่าตัวท่านเองเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่นะ อยู่มากนะครับ ดังนั้นน่ะก็มันก็ยังพอมีใครแวะเวียนมาพูดคุยนะ ให้พอแก้เหงากันอยู่บ้างนะ โดยส่วนใหญ่จะมาจาก เอ่อ เพื่อนแนะนำหรือจะเป็นลักษณะแบบเพื่อนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook อะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะเป็นการที่แบบว่า เออ ญาติแนะนำอะไรแบบนี้ แล้วก็แบบไปเจอกันระหว่างท่องเที่ยวก็เป็นได้นะครับผม ก็เป็นความสัมพันธ์แบบประเดี๋ยวประดาวนะ พูดคุยกันแบบพอหายเหงา กุ๊กกิ๊กเพียงชั่วคราวเท่านั้นเองนะ ไปโฟกัสเรื่องของการแก้ไขปัญหาชีวิตให้เต็มที่ก่อน เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะกับ เอ่อ ชะตาชีวิตประจำเดือนมีนาคมนะครับผม อ่า และก่อนจากกันไปนะครับผม ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมนะครับ เกิดมานะครับ มีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ที่เข้ามาร่วม เอ่อ รับชมรับฟังรายการของผมนะครับ ขอให้บุญกุศลที่พวกท่านได้ทำมานะครับ จงกลายเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเรื่องของโชคลาภ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเอาไปโกยทรัพย์นะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถึง เอ่อ เวลาสำคัญ <laughs> เวลาแค่นี้แหละนะ และคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆดีๆ รอคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ